เป็นสปอร์ตแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวนี้ใส่ชุดแต่งเป็น wide body Raptor wide body มันจะมีโป่งขึ้นมา ก็คือเหมือนจริงมากที่สุดเลย ไฟ 3 จุดจะไม่มีสำหรับตัว Raptor จริงนะครับ เปลี่ยนของตัวเดิมออกของโรงงานเนี่ยออกเลยนะครับ แล้วก็ใส่ของตัว Raptor เข้าไปแทน สปอร์ตนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Single Turbo 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดขนาด 405 นิวตันเมตร สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดู Raptor ไม่ใช่นะครับคันนี้ คันนี้เป็นสปอร์ต เป็นสปอร์ตแบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ4คูณ4คันที่ลูกค้าแบบชอบหรือว่าถามกันเยอะมากที่สุดเลยสำหรับในตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ถูกที่สุดของ Ford นะตอนนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลย เป็นสปอร์ตขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม ตัวนี้ใส่ชุดแต่งเป็น wide body Raptor นะครับ ปกติเคยเห็นแต่ชุด Raptor ใช่ไหมอันนี้เป็น wide body wide body Raptor เหมือนไม่เหมือนกับตัวชุดแต่ง Raptor ยังไง ก็ลองดูตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมครับ wide body มันจะมีโป่งขึ้นมานะครับ ทั้งที่ตัวที่เป็นแก้มแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือมันจะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างเหมือน Raptor มากที่สุด wide body Raptor ใส่กับ Sport แล้วก็นี่เลยครับ บางทีเราอาจจะแยกไม่ออกเลยว่า Raptor จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ XLS หรือว่า Sport แอบปลอมตัวมา สัดส่วนคันนี้นะครับแทบจะ1ต่อ1กับตัว Raptor เลยนะครับ ก็คือเหมือนจริงมากที่สุดเลยนะครับผม ตัวกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้ใส่เป็นตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษเหมือนกับของ Raptor เลยเนี่ยครับเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับ ก็สีดำล้วนหรือว่าอยากทำสีก็ทำได้นะครับสำหรับตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านหน้า ไฟ mini light ด้านบน mini mini จริงไหมจริง ๆ ไม่มินิแล้วนะไฟตัวนี้เป็นไฟกระจังขนาดใหญ่เลยนะครับ3จุดนะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 สีสีเหลืองและสีขาวนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบสามารถระบุ request มาได้ Raptor จริงนะครับ Raptor จริงไม่มีนะไฟ 3 จุดจะไม่มีสำหรับตัว Raptor จริงนะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าแต่งนั่นเองถึงจะมีไฟแบบนี้ไปนะครับผมไฟด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ เป็นลำแสงสีขาวนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันที่เป็น daytime running light ให้ลำแสงเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ยิ่งมืดยิ่งสว่าง ยิ่งชัด ยิ่งเคลียร์นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เวลามืดๆนี่ไม่ต้องกลัวเลยลำแสงสีขาวชัดแน่นอนนะครับผมครอบไฟหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยด้วยนะครับสำหรับตัวครอบไฟหน้าก็ทำให้ตัวไฟหน้าดูมีมิติมากขึ้น ดูแบบเขาเรียกว่าเป็นขาวขอบดำอะไรอย่างเงี้ยครับดูโดดเด่นขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตัวชุดกันชนที่อยู่ด้านหน้าของ Raptor ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยตั้งแต่ตัวนี้ลงมาเนี่ยก็คือเปลี่ยนของตัวเดิมออกของโรงงานเนี่ยออกเลยนะครับ แล้วก็ใส่ของตัว Raptor เข้าไปแทนนะครับ จริงๆ ถ้าให้เหมือน Raptor เลยก็คือของเดิมโรงงานตรงนี้จะเป็นสีเงิน สีเงินนะครับก็จะเหมือน Raptor เลย แต่อันนี้ลูกค้าอยากได้สีล้วนก็คือทำสีได้ครับทำเป็นสีดำล้วนเลยเนี่ยตัวเนี้ยสเกลค่อนข้างใหญ่เวลามองจากด้านหน้าเนี่ยรถจะดูใหญ่มากนะครับสำหรับคันนี้สปอร์ตนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Single Turbo 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดขนาด 405 นิวตันเมตร เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อจับคู่กับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 6 โหมดนะครับสำหรับตัว 4x4 ของ Ford นะครับผม ด้านข้างนะครับตัวนี้แก้มที่เป็นตัวชิ้นนี้นะครับเป็นงานครอบนะครับ ก็คือครอบทับตัวแก้มเดิมของตัวโรงงานนะครับ แก้มใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะดูโป่งขึ้นลองดูก็ได้ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีขอบหนาขึ้นมาประมาณสักเกือบ 2 นิ้วเลยนะครับสำหรับตัวนี้ปกติเนี่ยเดิมๆโรงงานมันจะแนบกับตัว body ไปเลย แต่เนี้ยมันจะดูโป่งจะดูใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือเป็นแบบ wide body ที่ใส่เพิ่มเติมไปนั่นเองนะครับ จะดูกว้างขึ้นดูใหญ่ขึ้นรถก็จะดูใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงเพราะด้านข้างถูกตีโป่งออกนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวคิ้วล้อ อันนี้เป็นแบบเดียวเลยนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นคิ้วล้อแบบอื่นไม่ได้ คิ้วล้อตัวนี้มันจะ match มากับตัวชุดของตัวชุดแต่ง Raptor ที่เป็น wide body นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวด้านบนก็ตัวนี้เหมือนกับตัวของ Raptor ด้วยนะครับ ก็คือจะมีตัวนี้เป็นตัวหลอกเนาะนะครับสำหรับตัวที่เขาเรียกว่าเหมือนช่องระบายอากาศที่อยู่ด้านข้างเนี่ยสีดำๆด้านๆนะครับ ด้านบนก็ของฝากระโปรงเนาะด้านบนเมื่อกี้ลืมบอกตรงนี้ ก็ใส่เขาเรียกว่าสกู๊ปแบบมินิ 2 จุดให้เหมือนกับตัวของ Raptor นั่นเอง เพราะ Raptor เขาก็มี อันนี้เราก็ใส่เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับตัวสกู๊ปแบบมินิ 2 จุดนะครับที่อยู่ด้านบน รถคันนี้ดูสูงขึ้นใช่ไหมครับสูงขึ้นเพราะนี่เลยพระเอกของงานนะครับผมหลังจากตัวคิ้วล้อแล้วก็จะเป็นนี่ครับพระเอกของงานก็จะเป็นช่วงล่างครับ ช่วงล่างตัวนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใส่เป็นตัวแม็กขนาด 20 นิ้ว เพราะว่าเดิมๆของโรงงานเนี่ยจะเป็นไซส์ 17 นิ้วจะเล็กกว่านี้ แล้วก็หน้าของตัวหน้ายางเนี่ยก็คือพูดง่ายถ้าเวลาวัดก็คือแก้มจากตรงเนี้ยถึงแก้มด้านในเนี่ยมันอยู่แค่ 5255 นะครับ แต่อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้ก็คือจะเป็นขนาด 12.5 หน่วยเป็นนิ้วนะสำหรับตัวนี้ยางนะครับตัวนี้ความสูงเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้วัดความสูงหน่วยเป็นนิ้วเหมือนกัน 33 ที่เราชอบเรียกกันว่า 33คูณ12.5 R20 ก็วัดกันยังไงก็คือตรงนี้ครับ ตั้งแต่บนลงถึงล่างก็คือความสูง 33 นิ้ว แล้วก็ แก้มยางจากด้านนอกถึงด้านใน 12.5 นิ้วนะครับสำหรับตัวขนาดหน้ายางที่เราอ่านกันนี่เป็นยางแบบ RT นะครับก็คือเป็นยางที่ดอกใหญ่เหมือนตัว MT เนี่ยดอกใหญ่ๆ MT จะเป็นยางที่วิ่งทางโคลนหรือว่าทางฝุ่นเป็นหลักมาวิ่งทางดำเสียงมันจะดังหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยางลักษณะพิเศษแบบนี้ของ RT เนี่ยดอกสวยเหมือนกับตัว MT แต่เสียงจะ soft กว่านะครับสำหรับตัวนี้ดูเป็นทางเลือกได้นะสำหรับตัวเซตแม็กกับยางแม็กก็จริงๆเรามีให้เลือกหลายแบบนะครับเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบดำเงาดำด้านลายขาวกวางลายอะไรต่างๆ ก็สามารถระบุ request มาได้ อย่างตัวนี้แม็กก็จะเป็นของ Oasis Oasis เนี่ยรับประกันงานโครงสร้างอยู่ที่5 ปี แล้วก็งานสีอยู่ที่ 3 ปีนะครับสำหรับตัวแม็กที่ใส่ไปนะครับ Offset ก็เลือกมาได้นะครับ off 0หรือว่าจะ off ติดลบ ถ้า off 0มันก็จะพอดีกับซุ้ม แต่ถ้าเกิดติดลบยิ่งลบเยอะล้อก็ยิ่งล้นออกมาเยอะนั่นเองอันนี้อยู่ที่ความชอบของลูกค้า ลูกค้าแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันก็สามารถระบุหรือว่า request มาได้นะครับสำหรับตัว ช่วงล่างแม็กยางเนาะตัวนี้รถยกสูง 2 นิ้วนะครับเนี่ยยกสูงขึ้น 2 นิ้วรถเลยดูใหญ่ดูแบบเบิ่มๆเลยนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนกับรถยกสูงก็คือจะเป็นสีแดงๆอันนั้นคือปีกนก เป็นปีกนกปรับองศานะครับ ป้องกันในเรื่องของปัญหายางกินนอกกินใน ก็คือทำให้หน้ายางส่วนนี้สัมผัสกับตัวถนนมากที่สุดนั่นเองนะครับทำให้ตัวยางของเรามีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนั่นเอง รถยกสูงจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวปีกนกนะครับ แนะนำยังไงก็ต้องเปลี่ยน แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนคู่กันปีกนกและลูกหมากกันโคลงนะครับ รุ่นสปอร์ตนะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีกาไฟ อันนี้เราเรียกว่าสีกาไฟ มาพร้อมไฟ LED ไฟเลี้ยวที่เป็น LED อยู่ข้างกระจกเนาะ ตัวนี้ก็สามารถสังเกตได้ง่ายเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านหลังก็สามารถสังเกตได้นะ ระบบเปิดประตูตัวรถตัวนี้จะเป็นแบบ keyless entry นะครับ ก็คือกุญแจเราไม่ต้องหยิบไม่ต้องหาเลยนะครับ ก็จับแบบนี้ก็คือเปิด เปิดแบบนี้เลย หรือว่าถ้าเกิดเราแตะแบบนี้ก็คือล็อกรถนั่นเองสำหรับระบบการปิดเปิดแล้วก็ล็อกรถนะครับของตัวสปอร์ตนะครับผมถ้าจะไม่เหมือนกับตัวของ XLS XLS ต้องใช้กุญแจมากดตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นแบบ keyless entry แล้วก็ระบบสตาร์ทรถตัวนี้จะเป็นแบบปุ่มกดนะ จะไม่ใช่กุญแจ ถ้าเป็นตัว XLS จะเป็นกุญแจหมุนนะ บันไดข้างทรงศูนย์นะครับ บันไดข้างทรงศูนย์จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ มีตัวป้องกันลื่นด้วยนะครับ เป็นปุ่มสัมผัสที่ตัวนี้เป็นปุ่มสัมผัสแบบให้จับหรือว่าสัมผัสได้หนืดขึ้นอะไรนั่นเองนะครับสำหรับตัวบันไดก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เบ้ารองมือจับกันรอยก็คืออันสีดำๆอันนี้ติดให้ทั้ง 4 ด้านนะครับ เบ้ารองมือจับกันรอยป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถนั่นเอง ด้านหลังเห็นไหมครับตัวนี้ body ตัวนี้ก็ตีโป่งนะ เพราะว่าครอบในส่วนของตัว wide body ของ Raptor ก็คือ wide body Raptor ก็มีด้านหน้าก็คือตรงแก้ม 2 ชิ้นซ้ายขวา แล้วก็มีด้านหลังก็คือตรงเนี้ยอีกซ้ายขวาก็คือเป็น 4 ชิ้นสำหรับ wide body Raptor คิ้วล้อก็ของ Raptor เลยนะครับ แม็กยางเซตเดียวกันกับตัวด้านหน้านะครับ ก็ 33คูณ12.5 R20 ยกสูง 2 นิ้วนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะของตัว Next Gen ทุกโมเดลเลยก็จะมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาด้วย อำนวยความสะดวกเวลาเราขึ้นไปหยิบของท้ายกระบะนั่นเองนะครับผม ไฟท้ายของตัวสปอร์ตจะเป็นไฟท้ายแบบ LED อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันจะติดตรงนี้เป็นหลักนะ มันไม่ได้ full ถ้าเกิดตัวที่ติด full ก็จะเป็นในรุ่นของพวก Stormtrak หรือว่า Wildtrak 4x4 อะไรพวกนั้นจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าชอบหรือว่าอยากได้แบบ Full ก็สามารถ request มาได้ เพราะว่าไฟท้ายสามารถอัปเกรดเป็นตัวแบบ LED ได้นั่นเองแบบ Full นะครับครอบฝาท้ายกระบะครอบฝาท้ายกระบะคือตัวนี้นะ ชิ้นสีดำๆตรงนี้นะครับ ฟอนต์ภาษาอังกฤษของครอบฝาท้ายกระบะก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ตัวครอบฝาท้ายกระบะจะเว้นโลโก้ไว้ เพราะว่าโลโก้ตัวนี้จะมีกล้องเป็นกล้องมองหลังนะครับ เวลาเราถอยเนี่ยภาพจะไปเกิดที่จอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะครับทำให้เราสังเกตได้ว่ามีสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังหรือเปล่านั่นเองนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับใส่ก็จะดูลอยขึ้น ปกติถ้าไม่ใส่มันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษที่ยุบลงไป ด้านหลังเด่นๆของตัวสปอร์ตเลยก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันตัวนี้ที่เราเรียกว่าฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเองเนี่ยครับเป็นผ่อนตอนขึ้นนะ น้ำหนักจะเบามากสำหรับตัวนี้ ก็เวลาเราถือของแบบพะรุงพะรังก็สามารถเนี่ย ปิดได้เลย หรือจะมือเดียวเนี่ยก็ดันได้ปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายใช้รถก็ปิดง่ายสำหรับตัวฝาท้าย อันนี้ออปชันที่ลูกค้า request มาอีกอย่างหนึ่งก็คือ roller lid นะครับ roller lid หรือว่าตัวฝาปิดกระบะท้ายนั่นเอง ไว้ป้องกันของหายหรืออะไรต่างๆ ไว้เก็บของตัวท้ายกระบะเนาะก็ตัวนี้ใส่เป็นของ Hamer Hamer มีให้เลือกทั้งแบบไฟฟ้า หรือว่าเป็นแบบ manual นะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นแบบ manual ใช้วิธีดึงเอา แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไฟฟ้าก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ ที่สามารถกดแล้วก็ปิดเปิดได้ เวลารถล็อกมันก็ล็อกไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวออปชันฝาปิดกระบะท้ายอยากได้แบบไหนก็ request มาได้ หรือว่าจะสอบถามกุ้งก่อนก็ได้กับเบอร์โทรของกุ้งที่อยู่กับโลโก้เนาะนะครับหรือจะเมนใต้คลิปก็ได้นะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูข้างในกันนะครับ Sport 4x4 ภายในเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ Sport 4x4 นะครับก็จะเหมือนกับ Sport 4x2 เหมือนกันไหมข้างในเหมือนนะ ต่างกันนิดเดียวก็คือตรงนี้มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเข้ามานี่ 4 ล้อนะครับก็จะมี 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นั่นเองนะครับโหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ Sport นะครับจะให้เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลย เดินด้ายเป็นสีเทานะครับเบาะหนังสีดำนะครับดูค่อนข้างกลมกลืนกันนะครับสำหรับตัวนี้เบาะด้านหน้ายังปรับสูงต่ำแล้วก็เข้าออกได้นะเป็นปรับได้นะครับสำหรับตัวเบาะที่อยู่ด้านหน้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้เป็นแบบหุ้มหนังเดินด้ายสีดำนะพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับขึ้นลงเข้าออกได้4ทิศทางนั่นเองสามารถลดแรงสะท้านของตัวล้อที่จะเกิดมาถึงพวงมาลัยได้นะครับสำหรับตัวพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะข้อดีน้ำหนักเบาเวลาออกตัวควบคุมรถได้ง่าย แล้วก็ในรอบความเร็วที่สูงพวงมาลัยก็จะหนักและหนืดขึ้นเองนะครับเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราขับรถเร็วนั่นเอง ระบบสตาร์ทตัวรถเป็นแบบปุ่มกดอย่างที่เคยบอกไปเนาะนะครับก็คือเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับพวกไฟต่างๆ มีไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติออปชันอำนวยความสะดวกในครบคันเลยนะครับผมจอนะครับจะเป็น 8 นิ้วเป็นแบบดิจิตอลนะครับสามารถควบคุมการสั่งงานจากตัวพวงมาลัยได้เลย ก็อำนวยความสะดวกเวลาเราขับรถเนาะไม่ต้องละสายตาออกจากตัวท้องถนนก็สามารถควบคุมเครื่องเสียง หรือว่าควบคุมในส่วนของการย้ายเพลงจากตัวพวงมาลัยได้เลยนั่นเองนะครับผมจอกลางนะครับจะเป็นขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทันสมัยมากเลยนะครับ ไม่ต้องมีสายเสียบให้เกะกะแล้วตัวนี้นะครับผมแท่นชาร์จไร้สายนี่ครับมีให้ครบคันเลยนะครับ ช่องเชื่อมต่ออื่นๆ USB Type A Type C นะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับ ฟังก์ชันในเรื่องของโหมดการขับขี่เวลาเรากดปุ๊บนี่ครับดูที่หน้าจอเนาะเห็นไหมนี่ก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของตัวระบบล็อกเฟืองท้ายนะครับ ตัวที่ใช้ เขาเรียกว่าเปิดปิดฟังก์ชันล็อกเฟืองท้าย แล้วก็ตัวลงเขาอัตโนมัติ หรือว่า Hill Descent Control นะครับก็สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลย มุมก้มมุมเงยมุมเอียงของรถก็จะเปิดมาด้วยนะครับสำหรับตัวหน้าจอ Off Road Screen นะครับก็คือพูดง่ายๆใช้งานง่ายกดจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับขับ 2 ขับ 4 ก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เวลาเราจะกลับปรับจากขับ 2 ไปขับ 4 ก็กดได้เลยนะครับผมกดในลักษณะล้อตรงนะ ความเร็วไม่เกินสักไม่เกิน100แล้วกันเอาแบบปลอดภัยนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเข้า four low ต้องหยุดรถและเข้าเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้า four low ได้ four low ส่วนใหญ่ก็ไว้ใช้ทางออฟโรดแบบจ๋าๆเลยลุยโคลนแบบต้องการกำลังเครื่องสูงๆถึงจะแนะนำให้ใช้ four low นะครับ เพราะว่าตัวนี้เวลาเราเข้า four low เนี่ยรถจะเคลื่อนที่ความเร็วได้ไม่เกินประมาณสัก 30-40 กิโลเมตรจะเคลื่อน จะเคลื่อนที่ค่อนข้างช้า เพราะว่าต้องการแรงบิดที่สูงนั่นเองสำหรับฟังก์ชันโหมด 4 Low เนาะโหมดการขับขี่ครับหมุนตรงนี้เหมือนกันนะ หมุนตรงนี้ฝั่งหน้าจอคนขับก็จะเปลี่ยนไปให้ตามลักษณะตัวที่เราหมุนไปโหมดการขับขี่นะครับ เวลาเราหมุนก็จะมีปกตินะครับ หมวดแรกเนาะแล้วก็อีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นประหยัดครับผม แล้วก็อีกหมวดหนึ่งลากพ่วง แล้วก็อันนี้ครับฝนตกถนนลื่น อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโคลนร่อง แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นทรายนั่นเอง สังเกตหน้าจอจะเปลี่ยนขับ 2 ขับ 4 แล้วก็มีการเข้าล็อกเฟืองท้ายให้หมดเลยนะครับ พูดง่ายๆโหมดการขับขี่เป็นโหมดพระเอกนั่นเอง ต่อให้เราขับแบบ 4 ล้อไม่เก่งนะครับ เราแค่หมุนโหมดการขับขี่ให้ไปตามท้องถนนที่เรากำลังจะไปก็สามารถใช้งานได้แบบง่ายดายเลยนะ กระจกตรงนี้มี USB นะครับ ก็สามารถเดินในเรื่องของตัวกล้องบันทึกหน้าได้ที่เป็นสาย USB ก็เสียบจ้ำได้เลยนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้ครบเลยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ต สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้สปอร์ต 4x4 สปอร์ต 4x2 หรือว่าอยากได้รุ่นไหนไปแต่งก็สามารถสอบถามกุ้งก่อนได้นะครับ ว่าแต่ละรุ่นสเปคเป็นไงโปรโมชั่นแบบไหน หรืออยากใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ก็ระบุได้เลยสำหรับคลิปนี้กุ้งพาดูสปอร์ต 4x4 ใส่ วายบอดี้แร็พเตอร์ ดุดันแบบนี้